เพิ่งตื่นมาเลยนะครับ ดูสภาพนะฮะ ตื่นมาตกใจเลยนะครับ เพราะว่าผมทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้นะครับหนึ่งคลิปนะฮะสองวันที่แล้วโดยประมาณนะครับ ยอดคนดูประมาณหลักพันหลักหมื่น แต่พอมาวันเนี้ยนะฮะยอดคนดูทะลุพุ่งไปเป็นแสนเลยนะครับ ก็มีเด็กผีเข้ามาคอมเมนต์นะครับ เอ่อเฮีย กินบ๊วยหรือยัง เฮียไปเซเว่นนะไปซื้อบ๊วย เฮียบ๊วยติดคอไหม ไอเราก็งง เออแต่ก็มาคิดว่าสงสัยนะครับว่าเขาอ่ะจะเป็นห่วงสุขภาพเราเพราะเราเป็นคนดื่ม นี่นะครับดูสภาพนะครับดื่มถึงเช้านะเมื่อคืนนี้นะเมื่อเช้านี้นะครับเพิ่งจะตื่นมาเนี่ยฮะช่วงบ่ายนะครับเอ่อยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่เป็นห่วงสุขภาพผมนะครับไม่ต้องไปซื้อฮะเพิ่นว่าผมมีอยู่แล้ว นะฮะผมมีอยู่แล้วปกติว่าก็ดื่ม แก้แห้งอยู่แล้วครับซดวันละหนึ่งช้อนเดี๋ยวเรามาชิมกันเลย นี่นิดๆหน่อยๆนะครับเพราะว่าเอาพอเป็นกระใสพอแก้แห้ง สดชื่นครับขอบคุณนะครับขอบคุณที่เข้ามาช่วยดันคลิปผมนะครับเข้ามาเม้นกัน เพื่อนผมเข้าไปไล่ตอบแล้วมันตอบไม่ทันมันเยอะมากก็เลยใช้คลิปนี้ดีกว่าถือโอกาสเป็นการขอบคุณเด็กผีทุกคนนะครับ ที่เป็นห่วงสุขภาพผมขอบคุณครับ